กรรมเก่าที่เกี่ยวกับความรับผิดชอบ พันธสัญญา ความรู้สึกผิด และการอดทนที่ยาวนาน ซึ่งมักจะมาในรูปแบบของภาระ หรือความรับผิดชอบที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ บางคนเกิดมาพร้อมความรู้สึกผิดติดตัว ทั้งที่ไม่รู้ว่าผิดอะไร และบางคนต้องดูแลคนอื่นทั้งชีวิต ทั้งที่อยากจะเป็นอิสระ นั่นคือเงาของดาวเสาร์นั่นเอง คุณเคยรู้สึกเหมือนชีวิตคุณเกิดมาเพื่อชดใช้บางอย่างหรือไม่ ดาวเสาร์ไม่ใช่ดาวแห่งโชคร้ายอย่างที่หลายคนกลัว แต่มันคือดาวแห่งบทเรียน บทเรียนที่ลึกที่สุด เจ็บปวดที่สุด และเปลี่ยนชีวิตคุณได้มากที่สุด เจ้าชะตาที่มีกรรมเกี่ยวข้องกับดาวเสาร์มักรู้สึกว่ามีบางอย่างคอยกดทับ มีภาระ มีความรู้สึกผิด หรือมีหน้าที่ที่ไม่สามารถหลีกหนีได้ บางคนเกิดมาเพื่อเป็นผู้แบก แบกทั้งครอบครัว แบกทั้งความหวัง แบกทั้งอดีตของคนอื่น เพราะในอดีตนั่นเอง เขาคนนั้นได้เคยทอดทิ้ง เคยหลบหลีก และเคยปฏิเสธหน้าที่ที่ควรทำ ดังนั้น ถ้าเรามาพูดถึงความเชื่อมโยงกับจักระในร่างกาย ดาวเสาร์สัมพันธ์กับจักระที่หนึ่งที่เรียกว่า มูลฐานจักระ ซึ่งเป็นจักระรากของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง ความกลัวพื้นฐาน และการเอาตัวรอดในโลกใบนี้ได้ เมื่อพลังของดาวเสาร์ยังไม่ถูกรับรู้ จักระนี้จะปิดกั้น ทำให้เกิดความกลัว ความไม่มั่นใจ ความรู้สึกว่าโลกนี้ไม่ปลอดภัย บทเรียนของดาวเสาร์ไม่ใช่การเป็นเหยื่อของโชคชะตา แต่คือการยืนหยัดกับความเป็นจริง แม้จะเจ็บ แม้จะยาก แต่นั่นคือการเติบโตจากความอดทน และยกระดับความรับผิดชอบจนกลายเป็นพลัง เพราะเราอาจจะเคยทอดทิ้งครอบครัวมาก่อนก็ได้ เราจึงเกิดมาในชีวิตที่ต้องดูแลคนอื่น และเพราะเราเคยใช้ชีวิตอย่างไร้ความรับผิดชอบมาก่อนก็ได้ เราจึงกลายเป็นคนที่ไม่มีทางเลือก และเพราะเราเคยสร้างภาระให้ผู้อื่น เราจึงเกิดมาแบกความรู้สึกผิดโดยไม่รู้ต้นเหตุ เพราะสิ่งเหล่านี้นั่นเองมักมีที่มาเสมอ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ